สวัสดีครับท่านผู้ชม ลงเนื้อใหม่รอบบ่ายครับผม นี่ครับ เนื้อเฮ็ดบ่ายโมงครับ บ่าย 2 เพิ่นมาส่งแล้วครับ นี่ครับ ใหม่ๆ สดๆ เลยครับนี่ อุ่นๆ เลย นี่ครับ ตับกะงาม คันแทนา หัวใจดอกจอก 30 กีบครับ เพี้ยหัวพุงครับผม เบิดโตมีเท่านี้แหละครับ ได้มาผู้เดียวเลย นี่ เนี่ย สะโพกบวกดาก แก่นๆ สวยๆ เลยครับ มื้อนี้มีเมนูมาฝากมาต้อนอีกเช่นเคยครับผม มา ปาดเลยครับ เอาหม่องนี่แหละครับ ใสปิ๊งเบิดซุหม่องแล้วครับนี่ กำลังสิว่าเอาหม่องหยองๆ มากิน เอาหม่องงามๆ ไว้แต่ขายว่าซั่น แต่ว่าเนื้อข้างในมันสวยเบิดเลยครับ มันครับ เหนียว เหนียวตุ้ยตุ้ยเลยครับ ทีเด็ดครับ คือพ้อสมัยเป็นบ่าว ไปเกี่ยวข้าว อิหยังก็เขาเจ้าเอิ้น เกี่ยวข้าวนาหว่านบ่ เขาเจ้าสิล้มงัวแหม แล้วก็เฮ็ดเป็นพูด แบ่งกันไปแจกจ่ายกับซุมที่ชาวบ้านที่ไปเกี่ยวข้าวซอยอะนะครับ เอิ้นข้าวนาหว่าน เกี่ยวข้าวกินงัวบ่ เขาเจ้าว่า นี่แหละครับ เมนูนี้ สมัยเป็นบ่าวแวง มีโอกาสได้ลองลิ้มชิมรสครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิเฮ็ดสู่ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อครับเด้อ เนื้อเหนียวๆ สิล่ะครับ ป๊าดโธ่ นึบนับนึบนับเลยครับ เหนียวนี่บ่แม่นเหนียวหยาบนี่ครับ เหนียวคือมันตุ้ยไหมครับ นี่ครับ สดแท้แน่นอนครับ ใสปิ๊งเลยครับ ตัวนี้ก็งัวน้อยเนาะครับเนาะ งัวบ้านๆ เลย จุก็แซ่บเลยครับ จังหวะนี้ มีแต่พลอยดีเลย บ่แล้วก็จักหน่อยบ่ จักหน่อยซะเนาะ อดบ่ได้ ใส่ก่อนเลย ตุ้ยนี่ อดไม่รนทนไม่ไหว บ่ทันได้ไปฮอดลาบเลยครับ จุก่อนเลย เนี่ย อันนี้ก็แจ่วดีแท้เพียหัวพุงคือกันล่ะครับนี่ อันนี้เป็นแจ่วที่ได้มาจากงัวรอบเช้านะครับ แซ่บบ่ครับ ใส่กับผักพื้นบ้านเฮาเลย ใบมะกอก เด็ดคัก เด็ดคัก ตับสิบ่หวานจ่อยๆ ดีเป็นหยังบ่แหม ขออนุญาตบาดคำนะครับ นี่ครับ ดึงเลย โอ้ย เกลือเด้อ คะน้าครับ จักหน่อย จักหน่อย แก่นดีครับ เด็ดคัก เด็ดคัก 30 กีบ เนี่ย อยู่ร้านบ่าวบอยสดเบิดมื้อครับ บ่แม่นเนื้อพูดเก่าครับ เพราะมันเป็นเนื้อพูดใหม่ไปเรื่อยครับ เนื้อพูดใหม่ แต่เจ้าของร้านน่ะพูดมาก <laughs> ถึงโป๊ะ
เออ เหลืออันนั้นเราบ่ทันได้กินนำหมู่
นี่บ่
เออ
กินได้เด้นี่ ไส้อ่อนครับ จุเลยนี่ คันมีข้าวนี่แล้วเลย เอา พอก่อน พอก่อน สิบ่ได้ลาบ สิอิ่มก่อน ที่จริงบ่ต้องปรุงอิหยังก็หลายก็แซ่บเลยครับ เนื้อมันสดแบบนี้ จุเลย ว่าสิลาบนี่ยังคือเสียดายอยู่นี่ บ่อยากฟักมันปานใดนะ มันเหนียวดีครับ มันเป็นเนื้อส่วนสะโพกโบกดาก มันเหมาะกับการจุมากๆ เลยครับ เอาซอยพอหยาบๆ นะครับเนาะ ก้อยเลยแล้วนี่ เขาเจ้าเฮ็ดจั่งซี้นะครับ บ่ต้องไปเกี่ยวข้าวเด้อ แล้วก็พากันมาเฮ็ดแบบเฮ็ดง่ายๆ แบบสิว่าเฮ็ดลวกๆ ก็แม่นนะครับ เฮ็ดแบบโขลกๆ เหลกๆ คือจั่งเฮ็ดฟ้าวๆ อะนะ แต่ว่าแซ่บๆ แซ่บ แต่มันเมื่อยเนาะ ขึ้นจากงานนามาเนาะ มาครับ โอ้ ว่าสิก้อยเหนียวๆ แซ่บๆ เดี๋ยวขอเบรกไว้ก่อนนะครับเด้อ พอดีลูกค้าเพิ่นโทรมาสั่งอาหารครับ ต้มขมใส่ขอด ต้มขมควายงัว กับอันอิหยังก็ย่างใส่ขอด แล้วก็หยอยงัวครับผม เอา พอดีถือโอกาสเฮ็ดสู่ท่านผู้ชมเบิ่งไปพร้อมเลย อันนี้เอาไว้ซะก่อนครับ แต่ว่าแฮ่งแช่ไว้โดนแฮ่งแซ่บอยู่เนาะ เดี๋ยวหม่าไปเลย เดี๋ยวว่าสิหม่าไปเลย ใส่บีก่อนเลยครับ บีแซ่บ บีนัว บีงัวแท้ๆ ครับ ซอยถี่ดีดอง ขมจนย่างเด้าเลยครับนี่ เอา ของแท้เลย ย่อยๆ เลย เหลืองเออเฮอ นี่ครับ เลือดสดๆ มานำงัวพูดนี่แหละครับนี่ เอา หม่าลงไปใส่นำกัน หม่าไว้ครับ ก็จะได้หอมๆ คือนมคือเนยนี่ หอมเป็นตาหวานคือหยังนี่เนี่ย แต่ก็บ่หวานดอก ขมคือเก่า <laughs> แต่กลิ่นมันดีขึ้นครับ เพราะว่าหน้าที่ของดีตามธรรมชาติ หรือว่าน้ำดีนี่แหละครับ มันมีซ่อยในการย่อยสลายไขมันครับ พอมันมาใส่กับเนื้อจั่งซี้ มันก็ย่อยสลายไขมันในเนื้อ เนื้อมันก็เลยหอม พูดถึงดีนะครับ อันนี้เพี้ยครับนี่ เพี้ย เดี๋ยวใส่เพี้ยไปพร้อม สูตรโบราณโบราณ นี่ครับ สูตรโบราณบ่ต้องต้มต้องเต็มเลยครับ แต่ว่าในร้านต้มนะครับ พี่ครับ เบิ่ง สังเกตเบิ่งสีได้เลยครับ นี่ครับ เพี้ยหัวพุง มันก็สิมีรสหวานๆ นำเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นรสชาติของหญ้าของเฟียงครับ เอา มัดไว้นำ หาเทื่อลูกค้ามารีเควสต์ขอเพี้ยหัวพุงก็จะได้จัดให้ได้ครับ เต็มกันไปเลยครับ ตับหวานครับ โอ้ย ฟงดึงๆ เลยครับ สดแฮงพุ้นน่ะ เด่นดองๆ เลย จังอีหลี ลูกค้าก็เบิ่งในคลิปหลายเด้อครับ เอา ย่อไปก่อน เพิ่นสิฮ้องนำ จ่งไว้กินนำแหน่ เพิ่นสิว่า เอา ลงไปครับ คันนา คันนา อันนี้คันใหญ่ อันนี้คันน้อยเด้อ ข้อยสิเอาถ่ายคลิปคันน้อยเด้อ หมู่เจ้ามากินคันใหญ่ เอา สิว่าของดีๆ ถ่ายคลิปเบิดแล้ว สิว่าเด้ นี่ครับ เนี่ย ทางพื้นที่หน้าตัดกรุบๆ มันหลายกว่าครับ ทางพี้ เอา ข้อยเอาทางน้อยเด้อ <laughs> อ้าว ลงไป ดอกจอกครับ งัวน้อยครับ มันบ่มีอันใดเป็นสีดำเลยครับ เบิ่ง เหลือง เป็นสีเหลือง สีเขียว สีหญ้าเลยครับนี่ ไม่มีอันไหนดำเลย ขนาดเพี้ยก็ยังบ่ดำครับ เพี้ยเป็นสีเหลืองครับเมื่อกี้นี่ 30 กีบครับ เอา แบ่งโซนมันมา เว้าพื้นว่า อันนี้เอาไว้ถ้าจุแซ่บเด้เนาะ มันเป็นนี่ เอาไปห่อตับนี่ เอา จ่งไว้ให้ผู้ชมห่อตับดีกว่า ข้อยมักหม่องนี้มัน ข้อยมักนี่ กึบๆ มันนี่ ชึบ หัวใจครับ หัวใจก็มีความกึบๆ เด้อครับเด้อ ใส่ลาบแซ่บคือกันครับ กึบๆ นึบๆ นับๆ พลอยดีครับ เนี่ย โอ้ จัดเต็มเลย ทั้งเนื้อทั้งเครื่องในเลย หม่าไว้ซะก่อนครับ หม่าถิ่มไว้ก่อน มันหอมๆ ไปนำกันซะก่อน เห็นบ่ ตัวนี้ก็บ่ทันพอโดนอยู่ก็หอมแล้วครับ หอมห่วยๆ กลิ่นคือเนยไหม กลิ่นคือเนยถืกไฟนี่ ได้การครับ เอา ทิ้งไว้ก่อนครับ เฮ็ดแนวกินให้ลูกค้าแล้วพุ้นละ จักนาทีพุ้นนี่ 30 40 นาที นี่ครับ อันนี้เป็นย่างไส้ขอดครับ ออดปอด แอดแปด อุปุอิปิ นี่แหละครับ อึ่งเปาะนะครับเนาะ นี่เลย หอมๆ ครับ ได้การเลย อันนี้เป็นต้มขมควายงัวครับ ได้เลยนี่ พุ้นนะ อันนี้ต้มมาแบบเปื่อยกำลังดีครับ พอกรึบๆ กับๆ นึบๆ นับๆ ครับผม นี่ใส่บีแท้นะครับเนาะ ใส่เพี้ยพร้อมครับ น้ำนี่คือบ่มีน้ำเปล่าเลยครับ เป็นน้ำต้มเพี้ยเลยครับ นี่ข้นๆ เลย นี่จังหวะฮ้อนๆ นี่เดี๋ยวใส่เลือด ปรุงใหม่ๆ หยอดเลือดลงไปครับ มันก็สิหวานๆ นะครับ อันนี้หวานเลือดสดเนาะ เป็นน้ำตก น้ำตกครับ นี่ ได้การเลย ข้นๆ เลยบัดนี้ แซ่บเลียศอกครับรุ่นนี้ ปรุงรสเพิ่มเติมครับ อาหารอยู่ร้านค่อนข้างเป็นรสจัดนะครับเนาะ อันนี้เขาเจ้าก็สั่งมาเป็นกับแกล้มครับ จัดให้เลย จี๊ดๆ ซดคำใดก็ส่วงวะส่วงวะไปเลย เรียบร้อยครับ เอา ส่งต่อให้พนักงานให้ถุงครับ ทีเด็ด อันนี้เป็นต้มขมไส้ขอดครับ นี่เลย ทีเด็ดเลย เฮ็ดคือกันกับต้มขมควายงัวว่าหั่นนี่แหละครับ ก็ใส่เพี้ยใส่บี เฮ็ดแบบเดียวกันเลยครับ กับแกล้มเหมือนกันครับ พริก ข้าวคั่ว เลือดสดๆ ลงไป ข้นๆ ครับ จากน้ำเขียวกลายเป็นน้ำข้นมัน ทีเด็ด เอา ใส่ถุงครับ อันนี้เป็นย้อยงัว นี่ครับ มีหลากหลายส่วนอยู่นำกันครับ มีทั้งควายงัว มีทั้งอึ่งเปาะ ไส้ขอด เอ็นแก้ว ลิ้น ปากหนาม เนื้อสามชั้น โอ้ หลายแฮงครับ รวมอยู่นำกันนี่ ว่าหั่นนี่น้ำอยู่ส่ำพี้เด้ ตุ๋นไว้จนมันลดลงมา เหลือข้นๆ งวดๆ นี่ครับ ใส่ลูกโดดกับใบกะเพราลงไปครับ ใบมะกรูดครับ รสชาติมันก็สิออกนัวๆ เผ็ดๆ หอมๆ เค็มนิดหวานหน่อย อร่อยลงตัว นี่แหละครับ ทีเด็ดเลยล่ะนี่ บ่แม่นต้ม บ่แม่นแกง บ่แม่นอ่อม แต่มันคือหย้อย มาครับท่านผู้ชม มาต่อกันครับบัดทีนี้ นี่สังเกตครับ สีมันสิออกเหลืองๆ ส้มๆ ขึ้นกว่าเก่าครับบัดนี้ เพราะว่ามันทำ บีมันทำปฏิกิริยานะครับเนาะ เอา คนมายองกัน เข้าเลือดอีกจักหน่อยครับ ปรุงรสเด้อบัดนี้เด้อ ใส่ผงนัวครับ เอาเฮ็ดกินเอาเอง ใส่หลายจักหน่อย <laughs> น้ำปลาครับ พริกป่นครับ ใส่แต่พริกนี่ก่อน ข้าวคั่วทีหลังเด้อ มันสิดูดน้ำเบิดนี่จากก่อน มันสิบ่ได้รสอื่นก่อน มันสิอยู่ในข้าวคั่วเบิด มันสิบ่เข้าเนื้อ ชึบ โอ้ หม้อน้อยๆ คนยากแน่หน่อย ยังบ่ทันซิมดอกครับ แต่เหลียวเบิ่งว่าบ่ทันเผ็ด ตื่ม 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 คิดถึงอาหารรสจัดๆ รสเด็ดๆ รสเผ็ดๆ มาเลย ซอยถี่คาเฟ่ เผ็ดสุด ขมสุด มื้อหนึ่งเนาะ บีเบิดเนาะ บีดองก็เบิด บีสดก็เบิดเนาะ ไปซื้ออันบีในร้านสะดวกซื้อมา <laughs> เฮ็ดได้ก็บ่แซ่บ ได้ปิดร้านซื่อๆ มื้อนั้น โอ้ย บ่ไหวเลย บ่กล้าเฮ็ดสู่ลูกค้ากินเลยครับ เพราะว่าร้านเฮามันอยู่ในอยู่เลิกแล้ว เพิ่นตั้งใจมา หาเทื่อมันบ่แซ่บเพิ่นสิบ่มาอีก ก็เลยยอมแบบบ่ขายไปก่อนครับมื้อนั้น นี่เลย เอ้า ได้การแล้วล่ะครับนี่ เหลียวเบิ่งด้วยสายตา แซ่บแล้ว หอมมาใส่บาดนี้ ยาวลงไปครับ จังหวะนี้หอมฟุ้งครับ เหมือนหอมบัวฟุ้งในกลิ่นเนื้อหอม อื้อหือ ใส่แป้งก่อน มันคือแป้ง
มันไม่ใช่แป้ง
มันก็สิหอมๆ ครับ มันใส่ทีหลัง ยังกรุบๆ กรอบๆ พอได้ยำ ใส่ก่อนไปถืกน้ำ มันมุ่ง มันดูดน้ำ มันอืด นี่ครับ จังหวะน้ำแกงแลงก็สิค่อยเนืดขึ้น เนืดขึ้นได้บัดนี้ ตัวคั่วแล้ว หอมแล้วหอมอีก แซ่บแล้วแซ่บอีกครับ คนแฮงบ่ได้ เนื้อเต็มหม้อ แต่เก่าคนตวกๆๆๆๆ ใส่แอวว่าบ่แล้ว นี่บ่ได้เลย มา แซ่บๆ นำกันครับ โอ้ สวดจานมือกึกเลยล่ะครับเนี่ย ก้อยหน้าบ้าน คัก แซ่บๆ นำกันครับท่านผู้ชม คำโปมๆ เงี่ยงออก เป็นหลุมๆ เลย นำเลย อื้อหือ แซ่บ ลาบจานบักใหญ่เลย ผ่านบ่บ่าวมัด
ได้การนะ เนื้อสดดี
อื้อหือ คำนี้ คำแจ้งเกิดเลยตัวนี้ อื้อหือ ยัดใส่เขาแล้วบ่บอกมันไผเลยเด้อ
ห้ามถาม
แซ่บๆ นำกันครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาจนฮอดนาทีนี้ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแรงใจให้กันด้วยนะครับเด้อ เรามาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
อันนี้เป็นบรรยากาศยามค่ำครับผม เก็บมาฝากมาต้อนครับ นี่ลูกค้าก็กำลังทยอยเข้าร้านเนาะครับเนาะ มากินข้าวแลงครับผม ผ่านไปผ่านมาอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดร ลองแวะมาลองชิมเบิ่งนะครับเด้อ ร้านซอยถี่คาเฟ่ครับผม